สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาช่วงแลงๆนะผมเดินทางมาฮอดช่องเขาคู่รอยต่อระหว่างจังหวัดมุกดาหารกับจังหวัดกาฬสินธุ์ จุดนี้นะฮะผมเป็นช่องเขาคู่หรือว่าช่องเขาขาดที่หลายๆคนเข้าใจกันเนาะทางหลวงหมายเลข 12นะผมบ่แน่ใจนะว่าอยู่ในพื้นที่เขตใดก็น่าจะเป็นพื้นที่เขตของจังหวัดมุกดาหารนะเนาะอำเภอหนองสูงนะถ้าผิดก็ขออภัยส่วนในมุมกล้องนี่ก็เตรียมมุ่งหน้าไปทางโตจังหวัดกาฬสินธุ์นี่จุดนี้ก็เอิ้นหยังผมก็บ่แน่ใจถ่ายมาให้เบิ่งเห็นว่ามันงามๆเนาะพี่น้องเนาะสองข้างทางนี่ก็เขียวกระจีเลยโอ้ช่วงนี้มันก็ฝนตกเนาะฝนตกบ่เนาะแถวนี้พี่น้องบันทึกคลิปนี่ก็วันที่ 8 มิถุนายน 2568 นะครับทุกคนนี่ ถนนอลังการงานสร้างแบ่งไปสร้างแบ่งไปขยายอยู่ช่องตะโกเนี่ยเด้อพี่น้องอยากได้ถนนแบบนี้อยู่ช่องตะโกนะหรือว่าจังใดนะเดี๋ยวผมเดินทางต่อก่อนครับพี่น้องครับ